เพื่อนๆวันนี้ป้าไปได้แมลงมาจากบ้านน้องค่ะ มีสารพัดแมลงเลย น้องเขาให้ลวกให้มาแล้ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเกลือ ใส่ต้มน้ำให้เดือด แล้วเขาก็เอาแมลงลงลวกค่ะ มีหลายอย่างเลย เนี่ยแมลงตับเต่า มีหลายอย่างค่ะ มีทั้งจิ้งหรีด มีทั้งแมงกะชอน มีทั้งแมงตับเต่า มีทั้งตั๊กแตน ไว้ทอดใส่บาตร โอ้ลืมกลับหน้ากล้อง ถ่ายแนวตั้งอีกแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้ป้านีนะคะ